สวัสดีครับเพื่อนๆ เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมมี Plugin ตัวใหม่ที่ชื่อว่า Local Diffusion นะครับ ซึ่งไอตัว Local Diffusion ตัวเนี้ย มันทำงานค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นการ ทำงานเอา AI มา ควบรวมในตัว After Effects นะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็ได้ลองเล่นแล้วก็มีความรู้สึกว่า ไอตัว Local Diffusion ตัวนี้มันดูน่าสนใจมากเลยนะ ถ้าใครชอบ AI ในกระแสตอนนี้ Local Diffusion เนี่ย ก็เป็น Plugin ที่ ดู น่าจะเอามาลองเล่นดูนะครับ ผมลองทำงานก็ ให้ดูนะครับ งานที่ผมลองดีไซน์ไว้นะครับ อย่างเช่นอย่างนี้นะครับ คือเนี่ยผมก็คีย์เป็นงานสไตล์แบบเหมือน cyberpunk นะครับ เอามาให้มันแบบทำแอนิเมชัน motion graphic นะ ง่ายๆเลยลองดูแบบนี้แบบนี้ก็มีนะ อันนี้มันเป็นภาพที่ AI มันหามาให้ผมนะ แล้วผมก็ดีไซน์ขึ้นมา ครับอย่างนี้เหมือนกันนะครับ ถ้าเราหยุดดูกันเป็นเฟรมๆเนี่ย เราจะเห็นว่าแบบเนี่ยมันคือเป็นภาพสวยๆภาพหนึ่งเลยนะ ที่มาเรียงต่อเนื่องกันนะ เนี่ยถ้าผมลองหยุดดูนะครับ จะเห็นว่าภาพมันสวยดีนะครับ แต่ถ้าเราเป็นดูเป็นวิดีโอนะครับมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ซึ่งไอตัว Local Diffusion เนี่ย ผมจะมาลองแนะนำดูว่ามันทำงานประมาณไหนยังไงนะ ซึ่งมีเทคนิคอย่างเช่นการ ใช้ รูปแบบวิดีโอของเราเข้ามาผสมผสานกับในงานของเรานะครับ แล้วก็ให้มันหาภาพเป็น image image มาแล้วก็มาเรียงต่อกัน เดี๋ยวใครสนใจก็ลอง เข้ามาลองติดตามต่อกันเลยนะ ครับ คราวนี้เรากลับเข้ามาสู่ในตัว After Effects กันนะครับ ใน After Effects เนี่ย ผมก็เริ่มจากการเปิด New Composition ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็เขียนเป็น Full HD นะครับ หรือเพื่อนๆจะเป็นไซส์อะไรก็ได้นะครับ แต่ผมจะ test เป็น Full HD แล้วกันนะครับ แล้วก็เอาสัก 300 เฟรม นะครับ พอ 300 เฟรมเสร็จปุ๊บ เราก็ลอง Solid ขึ้นมาสักหนึ่งอันนะครับ พอ Solid เสร็จปุ๊บ คราวนี้เราไปที่ Effect ของเราวันนี้นะครับ อยู่ในโหมดของ Balance Plugin นะครับ แล้วก็ชื่อว่า Local Diffusion นะครับ ในตัว Local Diffusion เนี่ย มันจะแบ่งการทำงานเป็น 2 โหมดด้วยกันนะครับ ใน 2 โหมดนี้จะมีโหมดเขาเรียกว่า Texture to Image นะครับ แล้วก็ Source Text to Image นะ แล้วก็โมเดลของการทำงานจะแบ่งเป็น 2 แบบนะครับ ก็คือเป็น Base กับเป็น Advanced นะครับ ซึ่ง 2 อย่างนี้นะครับ ตัวที่จะคำนวณได้ดีก็จะเป็น Advanced แน่นอนนะทำให้ภาพของเราเนี่ยดูแบบ ดูโปรขึ้นนะครับเราก็ใช้ Advanced เป็นหลักดีกว่านะครับ เราจะมาเล่นโหมดแรกกันก่อนนะครับ ก็คือโหมด Text to Image นะครับ ก็คือการพิมพ์เข้าไปแล้วให้มันสร้างภาพขึ้นมาเองเป็นแบบไหนก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมจะ เริ่มจาก โอเค เรา add text เลยนะครับ พอ add text เสร็จปุ๊บนะครับ ในตัว timeline ของเราที่จะให้กรอกเนี่ย ตอนนี้มันจะขึ้นเป็น bubble pattern นะครับ ก็คือมันจะทำเป็น bubble ก็เป็นฟองๆนะครับ ซึ่งก็เป็นแค่ภาพเดียวนะ คราวนี้ผมอยากจะลอง ให้มัน ทำงานเป็นแบบไซส์ของเรานะครับ ก็คือเป็น 16:9 นะครับ รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันจะไปที่ 16:9 นะครับ ก็คือเป็นไซส์ยาวของเรานะครับ แล้วก็ผมเอาอยากได้เป็นคำของเรานะกันเลยนะครับ ผมใช้คำว่า Cyberpunk Utopia Colorful แล้วกันนะครับ ปึ๊บCyberpunk Utopia แล้วก็ Colorful นะครับ ก็รอเดี๋ยวเขาจะจัดการ มันก็จะสร้างภาพที่เรา บอกเข้าไปนะครับ ก็คือเป็น Cyberpunk แล้วก็ Utopia แล้วก็ Colorful ออกมาเป็นภาพภาพนี้นะครับไซส์ 16:9 นะครับ อันนี้คือเป็นพื้นฐานง่ายๆของการทำงานนะครับ ซึ่งมันจะเรียกภาพนี้จาก ในอินเทอร์เน็ต เอามาทำเป็นภาพของเรานะครับ คราวนี้ เรามาดูกันนะครับว่า ตัวคำต่อไปคืออะไรนะครับ มันจะมี seed กับ step นะครับ seed ก็คืออารมณ์เหมือนกับ จะเรียกว่ายังไงดี มันเหมือนกับ ช่องช่องหนึ่งของการค้นหานะครับ ถ้าเราเปลี่ยน seed เป็นช่อง 2 หรือช่อง 3 อะไรเงี้ย ภาพที่ได้มันจะเปลี่ยนไปนะครับ AI ก็จะไปหาภาพภาพอื่น มานะครับ แต่ละ seed ก็จะมีแต่ละสไตล์งานของ seed แต่ละแบบนะครับ ซึ่งถ้าคนเล่นพวก AI แบบ Diffusion เนี่ย เขาก็จะอาจจะมีการล็อก seed ไว้นะครับว่าผมชอบสไตล์ seed นี้แล้วแต่แค่จะให้ animate เรื่องอื่น แต่ยังอยากให้อยู่ใน seed นี้ ก็คือเป็นการคุมโทน ของ seed นั้นๆนะครับ step ก็คือเหมือนอารมณ์เหมือนความละเอียดของภาพนะครับ ในที่นี้เขาบอกว่าถ้าเกิน ค่าที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือตั้งแต่ 20 ขึ้นไปนะครับ 20 ถึง 30 นะครับ ในอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งเขาก็จะบอก นะครับ step นะครับอ๋อก็คือ 15 ถึง 20 นะครับ ก็คือเป็นค่าที่เริ่มต้นที่ดีนะครับ โอเค ผมเอาสัก 20 แล้วกันนะครับ โอเค คราวนี้ ภาพที่ได้นะครับ มันก็จะเป็นแค่ภาพภาพเดียวนะครับ ถ้าเราอยากจะให้มีการเปลี่ยนแปลง นะครับ เราอาจจะต้อง animate seed ตรงนี้นะครับ ก็คือนี่เราปรับเป็น Advanced ด้วยภาพจะได้ดีขึ้นนะ ถ้าเป็น Advanced ปุ๊บเดี๋ยวเราจะดู ภาพที่ได้มันก็จะเปลี่ยนแปลงไป เห็นไหมครับ ภาพ Advanced มันก็จะดู Advanced นะครับ ก็คือจะดูสวยกว่า จะดูแบบ เขาเรียกว่ามีความไฮโซอ่ะนะ ความ ไอ้นี่กว่านะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะใช้โหมด Advanced นะครับ ส่วนใหญ่ในการ ทำงานนะ โอเค เราจะมาค้างกันที่เมื่อกี้นะครับ ก็คือ Seed นะครับ สมมติ เราจะ Animation นะครับ ภาพที่ 1 ก็คือ Seed 9 ก็ได้ Seed 9 นี่คือภาพที่ 1 แล้วก็ผมจะ key animate สัก แค่100เฟรมก็พอนะครับ ให้มันเป็น seed เท่าไหร่ก็ได้นะ seed สัก90 90 แล้วกัน seed ที่ 90 นะครับ แล้วเราก็ รอมัน คราวนี้ระหว่างทางเนี่ย มันก็จะมีตั้งแต่1ถึง90 เนี่ย ถ้าเรา กดเช็คอ๋อผมลืมกด Key Animation นะครับ โอเค กลับไป key ก่อนนะ อันแรกก็คือ เลข9สมมติ Seed กดล็อก swatch ด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือ 90 โอเค คราวนี้ระหว่างทางเขาก็จะทำการ หารูป ซึ่งเป็นคอนเซปต์ของเรานะครับ ก็คือ Cyberpunk Utopia แล้วก็ Colorful ให้ นะครับ เขาก็จะทำเป็นภาพนะครับ ผมก็กด RAM เช็คนะครับ ครับ ภาพที่ได้มาก็จะเป็น feel ประมาณอย่างเงี้ยครับ มันก็จะเป็นภาพนะครับ ที่ มีอารมณ์เหมือนกับ เป็นลักษณะ ภาพนิ่งๆมาต่อกันนะครับ นี่ ครับคราวนี้ภาพที่ได้ออกมาก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยนะครับก็คือเป็นลักษณะ เรียกได้ว่าเป็นภาพนิ่งนะครับเอามาประกอบร้อยเรียงต่อกัน นะครับ อันนี้ก็คือการทำแบบเหมือนให้มันเป็นแอนิเมชัน นะครับ โดยการเรียงเฟรม แบบง่ายๆนะครับ ก็เราลองมาดูอันต่อมานะครับ สายงานการสเกลก็คือเหมือนการ ทำให้ภาพมันดูละเอียดขึ้นนะครับ ดู เป็นการค้นภาพให้มันดูลักษณะเหมือนกับ ปรับผลักดันให้มันมีความ คอมเมนต์ให้มันดีขึ้นนะครับ อันนี้คือ resolution นะครับ แล้วก็อาจจะติ๊กทั้งสองอย่างนะครับ เพื่อให้คุณภาพของภาพมันดีขึ้นมานะครับ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดก็ คอมพิวเตอร์เราก็จะทำงานหนักขึ้นนะครับ อันนี้คือเป็นการทำงานลักษณะที่เรียกว่า text to image นะครับ มันก็จะง่ายๆนะครับ ประมาณนี้ โดยการ ใช้ Plugin ของ Local Diffusion นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเทคนิคอันต่อไปกันนะครับ ก็คือเรียกว่า Source Text to Image นะครับ คือเราสามารถเอาไฟล์วิดีโอของเราเนี่ย มาผสมผสานกับ การให้ AI เข้ามา ในการคำนวณ ในงานของเราได้นะครับ คราวนี้เรามาดูเรื่องต่อไปกันนะครับ ก็คือการทำวิดีโอเข้ามาผสมผสานในงาน AI ของเรานะครับ ในการใช้ Local Diffusion นะครับ ผมมีวิดีโอตัวนี้นะครับ ผมก็ทำไซส์ให้มันเล็กๆหน่อยนะครับ ก็คือ 800คูณ800 นะครับ มันจะได้ ไม่หนักเกินไปนะครับ ในการ test ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ โอเค เราไปที่ Plugin ของเราเลยนะครับ ก็คือ Balance Plugin นะครับ แล้วก็ Local Diffusion นะครับ โอเค ก็เริ่มจากนะครับ แล้วก็ตั้งเป็น Advanced นะครับ แล้วก็เปลี่ยนโหมดนะครับ ให้เป็น Source Text to Image นะครับ โอเค แล้วเดี๋ยว Source Layer เราค่อยมาเลือกกันนะครับ ให้เราไปเซตตรงอื่นก่อน เราก็ไปที่ add text input นะครับ ผมอาจจะใช้คำเดิมก่อนนะครับ ก็คือ cyberpunk นะครับ โอเค cyberpunk utopia แล้วก็ colorful ใช้ keyword คำเดิมเลยนะ โอเค หลังจากนั้นเราก็เลือกเลยนะครับว่า source layer ของเราเนี่ย จะเอา source ตัวไหนนะครับ ก็เราก็ใช้ตัวหนุมาน นะครับ โอเค ตัว Local Diffusion ของเราก็จะไปหาข้อมูลมานะครับ ต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค คราวนี้ก็หาข้อมูลมาให้แล้ว แต่ว่าเอ๊ะมันก็ดูไม่แตกต่าง จากเดิมเท่าไหร่นะครับ วิธีการนะครับก็คือ มันจะมีตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือตัว prompt นะครับ คือเป็นตัวเหมือนระหว่าง ทำให้ภาพนี้ มีการ เอ็นเอียงไปทางไหนนะ ไปทาง prompt ถ้ามาทางซ้ายเนี่ย มันก็จะเอ็นเอียงไปทางวิดีโอของเรา แต่ถ้าไปทางขวามือเนี่ยครับ มันก็จะเอ็นเอียงไปทาง prompt ของเรา นะครับ ก็จะทำให้ภาพของเราเนี่ยเน้นหนักไปทาง prompt ของเรามากกว่าที่จะเป็นวิดีโอของเรานะครับ ผมก็เอาสัก 0.76 ไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเค เหมือนเดิมนะครับก็คือ ตัว seed นี่นะครับก็คือตัวเหมือนกับเขาเรียกว่า จะ เลือกสไตล์แบบไหนนะครับ ก็อารมณ์เหมือนกับ เมื่อกี้เลยที่ผมแนะนำไปนะครับ อันนี้ก็คือเป็น seed นะครับในรูปแบบต่างๆที่เราชอบนะ ส่วนตัวข้อมูลพวกนี้ก็นะครับมันก็จะไม่ได้มีอะไรแตกมันก็ไม่ได้แตกต่างจาก ตัวที่ผมแนะนำตัวแรกนะก็คือ Text to Image ใช้ลักษณะการทำงานแบบเดิมแต่ว่าตัวนี้มันมีวิดีโอเข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับผมทำตัวอย่างไว้ให้ดูนะครับ เช่น เราไปที่ตัว step กันก่อนแล้วกันนะครับ มาดูความแตกต่างของการกรอก step นะครับก็คือ ตัวนี้นะครับ ความน่าสนใจนะครับ seed เนี่ยคือเป็นลักษณะงานของเราอยู่แล้วว่าเรา ชอบลักษณะ seed แบบไหนก็เราก็เลือกลักษณะ seed แบบนั้นนะ แต่ตัวต่อมาคือตัว step นะครับ ตัวค่าของ step ที่กรอกเนี่ยผมลอง test กรอกดูก็มีตั้งแต่ 2 4 8 20 แล้วก็ 30 นะครับ เดี๋ยวผมลอง play ให้ดูก่อน นะครับ จะสังเกตได้ว่าพอผม play ให้ดูเนี่ยเราจะเห็น step ที่มีการทำข้อมูลที่แตกต่างกันนะ step ที่ตัวแรกเนี่ยก็คือ step ที่2เนี่ย จะเห็นได้ว่าภาพออกมาเป็นลักษณะความคมชัดเนี่ยแต่ยังไม่คมชัด เหมือนมันแบบ มีความไม่ได้เน้น detail มากนะครับ ส่วน step เนี่ย3กับ4เนี่ยผมลองกรอกเข้าไปแล้วเนี่ยมันมีความรู้สึกว่ามันจะไม่ได้แตกต่างจากเดิมเท่าไหร่ นะครับ ก็คือยังยึดสไตล์งานของเราแบบเดิมไว้นะครับส่วน step เริ่ม key เป็น step ที่8เนี่ยจะสังเกตได้ว่ามันมีการ match กันระหว่าง ความจะเริ่มแบบมีการเปลี่ยนแปลงละ ระหว่าง keyword ของเรานะครับกับภาพของเรานะครับในการคำนวณภาพขึ้นมานะครับ พอ step 20 ถึง 30 ขึ้นไปเนี่ยสังเกตดูดีๆว่าถ้าผมหยุดภาพเนี่ย มันจะไม่มีผลแล้วนะผมดูแล้วมันก็เหมือนกันเลย 20 ถึง 30 เนี่ย มันแค่อาจจะไปช่วยนิดหน่อยครับในเรื่องของ การ key บวกร่วมกันระหว่าง seed นะครับ ในการคำนวณ นะแต่ว่าถ้ามา key pure ๆเนี่ย โดยใช้ seed 1ปกตินะครับก็จะไม่ได้แตกต่างกันสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นในส่วนของ step นะครับ ส่วนผมลองทำ demo อีกอย่างนึงก็คือตัวสเกล นะครับ ตัวสเกลจะสังเกตได้ว่านะครับ ความเปลี่ยนแปลงครับผมเริ่มจากสเกล2แล้วก็สเกล4แล้วก็สเกล8นะครับ ถ้าเรามาดูภาพนะครับก็คือ มันจะเริ่มแบบ คำนวณความละเอียดของภาพ เลือกเหมือนการเลือกภาพนะครับให้มันดีขึ้นคำนวณขึ้นมาให้มันแบบ matching ขึ้นกับใน keyword ตัว prompt ของเรานะครับมันจะสังเกตว่ามันจะย้ำ รายละเอียดของงานขึ้นมาได้ ค่อนข้างที่จะตรง มากขึ้นนะครับ อันนี้ก็ต้อง ไปลองทดลองทดสอบกันนะครับในงานของเพื่อนๆแต่ละแบบนะครับซึ่งไอ้ scale กับ step เนี่ยมันก็อาจจะมีผลในการปรับแต่งของภาพ ด้วยนะครับ ในการทำงาน ก็อันนี้ก็คือเป็น demo ตัวที่2นะครับเดี๋ยวผมจะลอง demo อีกสักตัวหนึ่ง นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูความแตกต่างกันนะครับ โอเคคราวนี้เรามาดู demo ที่3กันนะครับ demo ที่3ผมก็ลองเปลี่ยนภาพเป็น ปลาคาร์ฟ ว่ายน้ำดูนะครับ ซึ่งอันนี้ผมอยากจะลองเปลี่ยน keyword ดูบ้างนะฮะว่าภาพนี้ถ้าเปลี่ยน keyword แล้วมันจะเป็นลักษณะแบบไหน ผมก็ไปที่ Local Diffusion นะครับ แล้วก็เปลี่ยนนะครับเป็น Advanced นะครับแล้วก็ Source Text to Image นะครับ แล้วก็ผมก็ติ๊กความละเอียดด้วยนะครับ ยึด นะครับ คราวนี้ก็ ลอง แก้ไข ในการเปลี่ยน text นะครับ add text แล้วก็คราวนี้ผมใช้คำว่า Tree root นะครับรากไม้แล้วก็ colorful แล้วก็เป็น oil painting นะครับ แล้วก็มีใบไม้ด้วยนะครับ เราเลือก source layer เลยนะครับ ปึ๊บ ให้มันไปทำงาน ภาพที่เราได้นะครับ ลองดู ตอนนี้จะเห็นได้ว่ามันยังไม่ได้เอ็นเอียงไปทางฝั่ง พร้อมนะ เราให้เราเอ็นเอียงก็คือไปเลือกไปทางขวามือ นะครับ มันจะได้ สร้างภาพของเราเป็นลักษณะ เห็นไหมครับ ตามพร้อมของเรานะครับก็คือพร้อมของผมที่ผม ดีไซน์ไว้นะครับก็อาจจะเป็นคำว่า Tree root colorful oil painting นะครับแล้วก็มีใบไม้หลายสี นะ ภาพที่ได้ออกมาก็จะเป็น feel ประมาณนี้ครับ คราวนี้ผมอยากจะลอง key seed ด้วยนะครับ การ key seed ทีนี้ก็จะทำให้ ภาพต้นไม้ของเราเนี่ยมันมีการแอนิเมชัน นะครับ แล้วก็ key นะครับ ผมลองทำ demo key ไปแล้วนะครับจะได้ไม่เสียเวลาให้เพื่อนๆได้ดู นะครับ ภาพที่ได้มันก็จะเป็น feel ประมาณแบบนี้นะครับ นี่เป็นภาพ ที่ผมลอง key นะครับ ให้เป็นสไตล์มันก็จะเป็นงาน art นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่ามีการทำแอนิเมชันระหว่างปลาคาร์ฟที่ผมถ่ายมาเป็นวิดีโอนะ แล้วก็ prompt ของเราซึ่งเป็นลักษณะงานนะครับ อันนี้มันก็ เป็นเขาเรียกว่าเป็นงานสไตล์แบบใหม่นะ AI เอาเข้ามาใช้ ซึ่งไอตัว Local Diffusion เนี่ยก็คือใช้ ตัวเดียวกับพื้นฐานของ Diffusion ที่เขาใช้ในการทำ AI ในตอนนี้นะ เห็นเขา เคลมไว้ว่าแบบนั้นนะ ก็ ใครสนใจก็ลองมาโหลดเล่นดูได้นะ ผมทิ้งตัวลิงก์ ในตัวดาวน์โหลดโปรแกรมตัวนี้ไว้แล้วนะครับ ซึ่งผมก็ จะทิ้งลิงก์นะครับ ตัว Local Diffusion นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีราคา 49.99 เหรียญนะ ก็เขาก็มีการแนะนำว่าอะไรประมาณไหนยังไง ข้อมูลก็มาจากตรงด้านนี้นะครับ คลิกเข้าไปปุ๊บเขาก็จะมีข้อมูลแต่ละ ฟังก์ชัน ว่ามันจะทำงานประมาณไหนยังไงนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำ AI บน After Effects ด้วย Plugin ตัวนี้นะครับ Local Diffusion นะครับ